กราบสวัสดี FC TikTok Fanpage YouTube นะผมทนายพัตร์นะ ผมเชื่อว่าคำถามเนี่ยต้องเป็นจุดสำคัญที่ทุกคนอยากรู้นะ ในเรื่องการฟ้องหย่าเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรบ้าง บางคนเนี่ย อาจจะไม่ทราบว่า เอ้ย จะฟ้องหย่าเขาจะทำยังไงดี ถ้าเขาไม่ยอมหย่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันจะต้องมีการใช้สิทธิ์ทางศาล และสิ่งสำคัญที่คุณต้องเตรียมเลยก็คือ 1 ใบทะเบียนสมรสนะฮะ แล้วก็ 2 หลักฐานในเรื่องการนอกใจนะฮะ เช่นมีการนอกใจคบชู้ 3 แล้วก็หลักฐานในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง มีการตบตีกระชากหัวคุณไปฟาดกำแพงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหตุฟ้องหย่าอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะให้เหตุผลในสิ่งที่ 5 เหตุผลที่คุณจะสามารถฟ้องหย่าได้ตามกฎหมาย เอาเหตุผลหลักๆก่อนนะ 1 เรื่องการนอกใจ 2 เป็นในเรื่องการใช้ความรุนแรงครอบครัว 3 เป็นในเรื่องการไม่เลี้ยงดูบุตร 4 ก็แยกกันอยู่เกิน 3 ปีฮะ แล้วก็ 5 การไม่ทำหน้าที่คู่สมรส เช่น โอ้โห แต่งเมียมา อยู่กันมาปีหนึ่งไม่เคยได้ มีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย นานจนโอ้โห ผมนี่ต้องไป ซื้อบริการหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะมีเหตุในเรื่องฟ้องหย่านะ <coughs> และก็สิ่งที่ต้องเตรียมที่ขาดไม่ได้ก็คือพยานบุคคล เช่น พยานที่คุณรู้เห็นเช่นอาจจะมีกล้องวงจรปิด หรือว่าภาพถ่าย บุคคลที่นอกใจหรือว่ามีการทำร้ายคุณนะฮะ มีกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ แล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ ถ้าใครคิดว่าเรื่องหย่าเป็นเรื่องใหญ่ก็ฝากกดแชร์คลิปติดตาม แชร์ได้เลยนะฮะในช่องนี้